สวัสดีค่ะ วันนี้ Kabkaobanmakino จะพาไปทานข้าวกันที่ไชน่าทาวน์ที่โยโกฮาม่านะคะ
ここで砂漠はあるんだって。
ตอนนี้เรากำลังเดินข้ามถนนเพื่อที่จะเข้าไป main street ของ ไชน่าทาวน์นะคะ วันนี้เราจะไปทานบุฟเฟ่อาหารจีนนะคะ ร้านชื่อว่าร้านโคโจ แต่ปรากฏว่าวันนี้สาขาที่เราตั้งใจจะไปคือปิดปรับปรุงอะค่ะ เราก็เลยต้องเดินไปอีกสาขาหนึ่งซึ่งอยู่ในตรอก อ่า ฮ่องกงค่ะ ร้านนี้เอ่อ อ่า จะเป็นร้านของแชมป์ระดับโลกนะคะ ในช่วงเวลาที่ปกติไม่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า ก็ร้านนี้ก็จะต้อง เอ่อ ถ้าไม่จองก็คือต้องรอคิวนานมากอะค่ะ แต่วันนี้เราไม่ต้องจองค่ะ เพราะว่า เอ่อ คนแทบไม่มีเลย ไปถึงก็ได้เข้าไปทานเลยค่ะ นี่คือหน้าตาอาหารที่ไปทานกันมาวันนี้นะคะ ความจริงมีอีกหลายเมนูเลยที่ไม่ได้ลง ไม่ได้ถ่ายรูป เพราะว่ามัวแต่ตั้ง ตั้งใจทานกัน บุฟเฟ่อาหารจีนอันนี้ก็จำกัดเวลานะคะ ให้เวลา สอง ชั่วโมงค่ะ ก็จะมีให้เลือก สอง คอร์ส ก็คือ อ่า เลือกคอร์สติ่มซำ หรือว่าคอร์สติ่มซำบวกคอร์สอาหารจีนนะคะ วันนี้เราเลือกคอร์สติ่มซำบวกอาหารจีนนะคะ ก็จะมีอาหารให้ทานหลากหลายเลยค่ะ ปิดท้ายกันด้วยขนมงานะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ พอเราทานอาหารกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะแวะไปไหว้พระที่วัดจีนกันค่ะ หลังจากไหว้พระกันเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เราจะปิดท้ายกันด้วย อาโน น้ำแข็งใสนะคะ รสมะม่วงของร้านเอโดเซค่ะ ฝากติดตาม Kabkaobanmakino ได้ทาง Instagram และ อ่า บล็อกด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ